สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่2นะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 18 นะครับสิงหาคม 2566 นะครับมัดรวม4นอยนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับน้องแอดขอฝากบ้านด้วยนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับต้องการบ้านใหม่นะครับกำลังมองหาบ้านใหม่ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้หรือท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็บอกแอดมินได้นะครับบอกว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางเบาหลองนะครับก็แจ้งตรงนี้ก่อนนะครับแนวทางในกลุ่มนะครับจะมีแค่แนวทางผม คนเดียวเนาะแล้วก็สาวออนแต่จะเป็นแนวทางของแบบ ไม่มีอาจารย์ท่านอื่นนะครับจะมีของผมคนเดียวนะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองเข้าไปรับชมดูก่อนนะครับไม่ชอบก็ออกมาได้นะครับเป็นกลุ่มฟรีนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมในโค้งสุดท้ายของเรา นะครับในวันศุกร์เนาะวันนี้ผมให้ไปที่เลข9เลข8เลข4เลข1เลข0นะครับผมแล้วก็เลข3นะครับ สายวิ่งสายรูดในโค้งสุดท้าย สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลข8สายรูดผมให้ไปที่เลข4นะครับ ให้ไปที่เลข4 40 41 43 49นะครับ80 81 83 89นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะของเรานะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของเรา8 8แล้วก็เลข1ตัวเน้นก็จะมีในที่41นะครับ83 83นะครับผมแล้วก็89 43นะครับพี่ๆนี่เลย นะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับเนาะก็เราไม่ต้องมองตรงนี้ก็ได้นะครับ มองตรงจับวินได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สายบินเนาะสายวินนะครับถ้าเกิดมองตรงนี้เดี๋ยวจะ ตัวเลขมันจะเยอะนะครับเนาะอาจจะชอบไปเหมือนกันถ้าเกิดใครชอบสายเจาะก็ตามผมเลย นะครับตามผมเลย41 43 83 89นะครับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ3ตัวนะครับพี่ๆ3ตัว3ตัวตัวเด่นนะครับ 841 483นะครับผม นี่เลยประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆวันนี้ผมขอให้มาเนาะตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ